ดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เก้าโมงยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ ตามเวลาประเทศไทยครับ ผมจะพาแฟนรายการไปที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ที่ท่านนายกเศรษฐา ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ภารกิจงาน APEC สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้ที่ซานฟรานซิสโกอยู่ที่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปด นาทีนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่ นาที ช้ากว่าประเทศไทย ช้ากว่าประเทศไทย สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ช้ากว่าประเทศไทย สิบห้า ชั่วโมง ครับผม ครับก็ จะพาแฟนรายการไปที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ท่านนายกเศรษฐาได้ โพสต์ Instagram นะครับ โพสต์ Instagram ว่าท่านได้เดินทางไป ที่โรงงาน Tesla นะครับ มาดูโรงงาน Tesla ประเทศไทยพร้อมที่เป็นศูนย์กลางในการผลิตรถ อี วี และพลังงานสะอาดครับ นี่ครับ ดูภาพนี้นะครับ นี่ก็ไปที่โรงงานเลยนะครับ มีคนเข้ามากดไลค์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง คนนี่ฮะ โรงงาน Tesla นี่ก็โอ้โห ภาพเยอะนะครับ มาภาพการประชุม ท่านนายกก็จะชวนมาตั้งโรงงานที่เนี่ยแหละครับ Tesla นี่ก็ เจ้าของผู้ก่อตั้งก็คือ อีลอน มัสก์ นะครับ ทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ SpaceX ด้วยส่ง ทำยานอวกาศด้วยนะครับ ร่วมผลิตยานอวกาศ กับ NASA เนี่ยครับ นี่ท่านก็ไปดูรถรุ่นใหม่ๆนะ Tesla ก็ลองนั่งนะ เมืองไทยนี่ก็ ใช้กันเยอะพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยเข้าไปในโรงงานลองดู รถพลังงานไฟฟ้านะครับอ่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้ ดูคำแปลนิดหนึ่งนะครับ นายกบอกว่าความสุขของฉันที่ได้เยี่ยมบ้าน Tesla Motor ในแคลิฟอร์เนีย การการที่ได้สนทนาคุยยอดเยี่ยมมากนะครับ เกี่ยวกับ ความร่วมมือในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของ อี วี แล้วก็ Clean Energy พลังงานสะอาด เป็นความหวังที่จะสร้าง จะสร้างในประเทศไทยนะครับสำหรับศูนย์กลาง อี วี และพลังงานทดแทน หวังว่าจะได้เห็นการปรากฏตัวของ Tesla ในบ้านเรานะครับ แล้วท่านก็ แล้วก็ส่ง ก็คือจะไปตั้งโรงงานในไทย ก็ส่งไปที่อีลอน มัสก์ด้วยนะครับนี่ส่ง ไปที่อีลอน มัสก์ แต่ว่าส่งไปปุ๊บ อีลอน มัสก์ไม่ได้ใช้อินสตาแกรมนี่เหรอ อ่า นี่นะครับ นี่คือ Twitter ของนายกเศรษฐา นี่คือภารกิจของท่านนะครับ ผู้ติดตาม เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คนนะครับ แล้วก็เรามาที่ Twitter นะครับ Twitter ของนายกเศรษฐา Twitter นายกเศรษฐา เหมือนกันครับ เหมือนกัน Twitter เนี่ยใส่ได้ ใส่ได้สี่ สี่ภาพนะครับ น่าจะเป็นภาพชุดเดียวกันนะครับ น่าจะเป็นภาพชุดเดียวกันที่ ที่โพสต์กับ ไอ จี นะครับ น่าจะเป็นภาพชุดเดียวกันนะ นี่จะมองภาพได้ กว้างหน่อย น่าจะไปกับ บี โอ ไอ ด้วยนะ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ไปแบบสบายๆครับ ภารกิจแน่นทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ รายงานให้กับแฟนรายการนะครับ แล้วก็ผมเห็นแวบๆมีไทยคู่ฟ้าด้วยนะ อ่า นี่ฮะ ไทยคู่ฟ้ามาละ นี่ครับ นี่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  ภาพมาแล้วครับ นายกเยี่ยมเทสลา หารือเกี่ยวกับ ความร่วมมือทั้ง โรงงานไฟฟ้าและพลังงานสะอาด ย้ำเป็นศูนย์กลาง อี วี พลังงานทดแทนนะครับ มีภาพนายกเยี่ยมโรงงานเทสลา เดี๋ยวเราค่อยเรามาดูตรงรายละเอียดดีกว่า นายกหารือเอกชนชั้นนำของสหรัฐย้ำความพร้อมในการผลิต supply chain พร้อมอำนวย ความสะดวกในการประกอบธุรกิจอย่างเต็มที่นะครับ ก็ตามเวลาท้องถิ่นในซานฟรานซิสโกนะครับ ภายหลังจากเดินทางถึงซานฟรานซิสโก นายกเศรษฐา มีภารกิจกับภาคเอกชนระดับโลกหลายรายนะครับ ในช่วงเช้า สิบโมง สิบโมงของเวลาท้องถิ่นที่โน่นนะครับ ได้เยี่ยมชมบริษัท Tesla นะ Tesla Fremont Factory โดย Tesla เป็นบริษัทดำเนินธุรกิจ ด้าน รถไฟฟ้าและพลังงานของโลกนะครับ ตั้งอยู่ในเมืองเฟรมอนต์ ที่สหรัฐนะครับ ผลิตโมเดล S โมเดล สาม โมเดล X โมเดล Y ทั้งนี้ Tesla ประเทศไทย จดทะเบียนในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกห้า และขณะนี้บริษัทอยู่ระหว่างการศึกษาโอกาสขยายการลงทุนในภูมิภาคเอเชีย นายกยินดีสำหรับการหารือกับผู้บริหาร Tesla และได้มาบ้าน Tesla ในวันนี้ทั้งสองฝ่ายได้หารือเพื่อความร่วมมือ ที่สร้างสรรค์ในการเป็นประโยชน์ ในอนาคตนะครับทั้งเรื่องของ รถไฟฟ้าและพลังงานสะอาด นายกหวังว่าความร่วมมือในวันนี้จะตอกย้ำถึงความเป็นศูนย์กลาง อี วี และพลังงานทดแทนของไทยในอนาคต พร้อมหวังว่า Tesla จะเข้ามาร่วมลงทุน กับประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับเอาตรงนี้ก่อนให้เป็นเป็นข่าวๆเป็นเป็นเป็นประเด็นเป็นเรื่องๆไปนะครับ ไปโรงงาน Tesla นะครับผม ครับก็จริงๆแล้วตอนนี้ก็มีไปอีกหลายที่เลยนะแต่เราค่อยๆค่อยๆเจาะ ค่อยๆเจาะไปเลยหรือว่า พร้อมกันไปเลยทีเดียว โอเคงั้นเอาเท่านี้ก่อนนะครับแฟนรายการแล้วเดี๋ยวค่อยดูเป็นบริษัทบริษัทไปแล้วกันนะครับ อันนี้ดีลที่หนึ่งนะไป Tesla ขอบคุณไทยคู่ฟ้าขอบคุณ ทวิตเตอร์ท่านนายกนะครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษณ์สวัสดีครับ